ทำไมจีนถึงใช้ ยุทธศาสตร์กลยุทธ์ของ EV แล้วก็ Robot ลุยตลาดโลก เรามาคุยเรื่องนี้ลึกๆครับกับอาจารย์สมภพ มานะรังสรรค์ครับอาจารย์สมภพครับ
ครับก็จีนก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะชูคำว่า the three right management right แปลว่าความถูกต้อง
เป็น
นะฮะ
ครับ
ก็คือหนึ่ง right timing ช่วงเวลานี้เหมาะสมที่สุด สอง ต้องเลือก right place สถานที่ที่เหมาะสม และสามก็คือครับต้องเลือก right people คนที่เหมาะสม นี่คือ three right strategy management ของจีนนะฮะ ครับจากนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าตอนนี้นะครับ ที่เขาเลือก เรื่องของเทคโนโลยีนี้ ก็ เห็นแล้วว่าถึงเวลาช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้ว นะครับ แล้วก็มีคนที่เหมาะสมแล้ว แล้วก็มีสถานที่ที่เหมาะสมด้วย เพื่อทำให้จีนเปิดเกมรุกว่าด้วย เรื่องของ innovation หรือว่าด้วยนวัตกรรมนะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมเขาจึง มีการเปิดตัวอะไรออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เขาก็ selective เขาก็มีปฏิบัติการที่เลือกสรรนะฮะไม่ใช่ทำอะไรแบบประเภทแบบดาวกระจายนะฮะทำอะไรแบบรวมมิตรจับฉ่ายนะครับนะฮะเพื่อ เห็นคนหนึ่งทำอะไรก็จะทำตามอะไรอย่างนี้นะครับนะฮะ
ตาม ครับ
ฉะนั้นเขาจะรู้ว่าขนาดนี้จีนโดดเด่นเรื่องอะไร นะครับเขาก็เล็งเห็นเลยว่าสองเรื่องที่เขาโดดเด่นและมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโลกได้เนี่ยนะครับนะ หนึ่งก็คือเรื่องของ robot แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง humanoid robot นะฮะเพราะว่าไอ industrial robot เนี่ยเขาเป็นผู้นำโลกมานานแล้วนะฮะเพราะใช้มากที่สุดในประเทศจีนนะฮะก็คือ
ครับ
robot ในภาคอุตสาหกรรมนะเช่นบรรดาพวกแขนกลอะไรทั้งหลายนี่นะครับนะ
ครับ
ที่ใช้ประกอบรถยนต์ในโรงงานรถยนต์ใน ปรุงอาหารในโรงงานผลิตอาหารแปรรูปทั้งหลายนี่นะฮะแต่ว่าต่อไปนี้มันไม่ใช่แค่ industrial robot แต่ว่าจะเป็น humanoid robot นะก็คือ robot ที่มีรูปร่าง <coughs> หน้าตาคล้ายคน หรือว่าอาจจะเป็น robot ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับสัตว์ต่างๆ เช่นแมวเรื่องสุนัขอะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะครับพอถึงเวลาที่เขาจะต้องเปิดตัวแล้วนะครับแล้วก็เปิดเกมรุกในด้านนี้ พอก็ได้เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เขาสามารถพังอาจขึ้นมากลายเป็นผู้นำโลกได้นะฮะ ครับฉะนั้นยังไม่น่าแปลกใจที่ในช่วง ประมาณสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะมีงานจัดประชุมที่เกี่ยวพันกับเรื่องที่ผมกล่าวถึงนี่นะฮะหลากหลายงานด้วยกันนะฮะงานหนึ่งที่สำคัญมากมีชื่อว่า The Global Developer Conference ที่จัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้นะ Developer ก็คือผู้ประดิษฐ์ก็คือผู้พัฒนานั่นแหละนะฮะแล้วพัฒนาเลยครับก็พัฒนาพวกหุ่นยนต์ทั้งหลายพวกอะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่อง AI ทั้งหลายนี่นะฮะครับปรากฏว่าไอ้ The Global Developer Conference เนี่ยก็มีคนมา ร่วมประชุมกันมากมาย และเรื่องหนึ่งที่เขาชูขึ้นมา มากเป็นพิเศษก็คือการมุ่งสู่การเป็น ผู้นำทางด้าน Humanoid Robotic นะครับก็คือหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์นี่นะครับ ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้งานนี้มันก็เลยมีผู้เข้ามาร่วมจัดนะครับก็คือ The National Local Collaborative Humanoid Robotic Innovation Center คือศูนย์นะครับศูนย์การพัฒนาไอ้หุ่นยนต์ Humanoid ร่วมกันระหว่างระดับชาติกับระดับท้องถิ่นที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ นะครับศูนย์เนี่ยมันเขาตั้งมาแล้วหลายปีแต่ว่าตอนนี้เขาเปิดตัวอย่างจริงจังเขาเปิดเกมรุกอย่างจริงจังนะครับเพราะเราเห็นแล้วว่าเทคโนโลยีของจีนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านฮาร์ดแวร์เนี่ยมันมาถึงขั้นที่เขาจะเป็นผู้ที่ ไม่กลัวใครในโลกอีกแล้วนะครับ เมื่อเขาสามารถเปิดไอ้ตัวหุ่นยนต์ ตอนตรุษจีนนี่นะครับโดยไอ้บริษัท เพียงแค่บริษัทสตาร์ทอัพที่มีชื่อว่า Unitree นะฮะ CEO ก็คือหวังซิงซิงนะซึ่งก็เป็นเด็ก รุ่นไล่เลี่ยกับ CEO ของ DeepSeek นี่นะครับนะเป็นไงครับก็เปิดตัวมาก็สร้างความฮือฮามากนะว่ามันช่างมีปฏิบัติการเนี่ยเหมือนคนมากมายเหลือเกินนะฮะขึ้นเขาลงเขานะฮะโดยที่ตัวเองไม่หกล้มหกล้มแล้วก็ลุกได้ต่างๆได้นะฮะออกมาเต้นรำในจังหวัดเดียวกับจังหวัดเดียวที่คนเต้นได้ต่างๆได้ใช่ไหมครับนะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นไอ้ฮาร์ดแวร์เนี่ยเขาว่าจีนเขาบอกเขาไม่กลัวใครแล้วไม่กลัวแม้แต่ นะครับเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกานะฮะเพราะพอดีสหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้นำทางด้านไอ้ robot ไอ้ทางด้าน humanoid เนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาคงจำได้นะครับแต่ก่อนนี้ก็จะมี robot ที่เป็นผู้หญิงออกมาพูดโต้ตอบกับคนใช่ไหมครับรู้จะเป็นของ Google เรื่องของใครนี่นะฮะแล้วกรณีของไอ้อีลอน มัสก์เองนะครับก็ได้ทำ robot ออกมาด้วยแต่ปัญหาใหญ่ก็คืออะไรครับ ก็คือฮาร์ดแวร์ทางด้าน robot ของชาติตะวันตกนี่นะฮะ เช่นชาติสหรัฐอเมริกาเช่นของอีลอน มัสก์นี่นะฮะนะครับปรากฏว่ามันตัวหนึ่งอย่างต่ำเนี่ยมันต้องราคา 25,000 เหรียญ นะครับตัวนึงก็จะ 7-8 แสนบาทนะครับนะครับอาจจะมากกว่านั้นนะ8-9 แสนบาทใช่ไหมฮะแต่ของจีนเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก
ครับ
13,000 กว่าเหรียญนะครับฉะนั้นเป็นราคาแค่ครึ่งเดียวนะ
อืม
นี่ขนาดเขายังไม่ได้ทำให้
900,000 บาท
mass production นะฮะยังแค่ทำเพิ่งจะเริ่มผลิตนะถ้าเผื่อเขาสามารถผลิตได้ออกมา จำนวนมากมายเป็นผลผลิตแบบมวลชนเนี่ยเรานึกภาพดีครับว่าต้นทุนต่อตัวราคาต่อตัวมันจะลดลงกว่านี้อีกมากมายขนาดไหนอาจจะเป็นเท่าๆตัวเลยใช่ไหมครับนะ
ครับ
ครับฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าไอ้ humanoid robot นี่แหละคือสิ่งที่จีนเนี่ยจะชูขึ้นมาและชูขึ้นมาแล้วเนี่ยมันพัฒนาจากอะไรครับ มันก็พัฒนาจากไอ้ระบบ Open Source นี่แหละ นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าอะไรครับไอ้ center ที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือ center ที่เกี่ยวพันกับเรื่อง
ครับ
Robotic Innovation Center ที่ร่วมมือระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย เขาก็ได้เปิดไอ้ นะครับ Open Source ที่มีชื่อว่า Open Lung นะหรือว่า Open หลุงนะฮะขึ้นมานะครับนะ
เป็นหลุมครับ
ซึ่งทำหน้าที่ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับ Humanoid Robot โดยเฉพาะนะก็คือทำให้ Humanoid Robot เนี่ยมันฉลาดมากขึ้น มันเรียนรู้ได้ง่ายได้มากขึ้นนะครับนะอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะอะไรครับเพราะต่อไปเนี่ย Humanoid Robot มันจะพัฒนาได้มาก ภายใต้ไอ้ Generative AI ก็เพราะอะไรครับ เพราะว่าคุณสามารถเชื่อมโยงไอ้ robot ใช้มนุษย์เนี่ยเข้าหาไอ้ระบบของGAI ได้ไงนะเช่นระบบของ
อืม
DeepSeek ก็ดี หรือแม้แต่ระบบ Open Lung ของไอ้ Innovation Center ของเซี่ยงไฮ้นี่นะฮะนะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็จะมีการ สร้างไอ้คอนเทนต์ต่างๆขึ้นมานะครับ เพื่อเอามาพัฒนา robot โดยเฉพาะใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ robot เนี่ยมีความเก่งกล้าสามารถมีการเรียนรู้ต่างๆ ได้อย่างมากและอย่างรวดเร็วนะครับนะและแค่นั้นไม่พอครับเขาก็ยังเปิดเป็น Open Source เนี่ยให้คนเข้ามาใช้ได้ทั่วโลกนะ ก็แสดงว่าจีนนี่เขาเล็งเห็นแล้วว่าต่อไปนี้นะครับ จีนก็บอกว่าไอ้ global collaboration เนี่ย ความร่วมมือในระดับโลกเนี่ยมันสำคัญกว่าการที่จีนจะทำเองนะครับฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างของการที่จีนชูระบบพหุภาคีอย่างชัดเจนนะฮะอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรครับ จีนบอกว่ามันจะต้องมีคำว่าอะไรครับ global share effort นะก็คือผลงานที่แชร์ร่วมกันของ
อืม ร่วมกัน
ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ
ครับ
และไอ้ตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจีนจะไม่สามารถเจาะเข้าไปในประเทศพัฒนาแล้วเพราะว่าเขาจะกันท่าคุณทุกรูปแบบใช่ไหมฮะอย่างที่ห้ามมีการห้ามไม่ให้ใช้ DeepSeek บ้างอะไรต่างๆบ้าง ในยุโรปก็ดีในอเมริกาก็ดีนะครับหรือออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรทั้งหลาย ซึ่งเป็นชาติพัฒนาแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าคุณเอา DeepSeek ไปใช้ในบรรดาชาติกำลังพัฒนาเนี่ยเขารีบตะครุบเลย เพราะว่ามันใช้ฟรีไงมันโหลดมาฟรีใช้ฟรีได้ใช่ไหมครับถึงแม้ในส่วนที่ต้องเสียเงินมันก็เสียเงินน้อยมากใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เป็นไงครับมันก็เลยทำให้
ครับ เสียถูก
ไอ้ความเป็น Open Source เนี่ยคุณก็สามารถสร้างพันธมิตรสร้าง Alliance สร้าง partner ได้อย่างกว้างขวางทั่วโลกนะแล้วไอ้ partner ต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้อยู่เปล่าๆครับเขามาช่วยคุณพัฒนาด้วย ก็คือเขากลายเป็น developer ไปในตัวไง
อืม
ฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมจีนเขาจึงจัดไอ้ global developer conference นะ
บ่อย
ก็คือประชุมกันในบรรดานักพัฒนาโดยเฉพาะคือนักพัฒนาแพลตฟอร์มทั้งหลายแอปพลิเคชันทั้งหลายนี่แหละนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะมันยิ่งเป็น Open Source เนี่ยคนเหล่านี้ก็ยิ่งมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นไงนะเขาก็จะเข้ามาร่วมอยู่ใน Open Source ของคุณนะฮะเช่นใน Open Lung ที่ผมเอ่ยถึงนี่แหละฮะนะครับนอกเหนือจากไอ้ DeepSeek แล้วก็อื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับ และข้อสำคัญคือว่าขณะเนี้ย ไอ้ DeepSeek เนี่ยมันเป็นตัว breakthrough ก็คือมันเป็นตัวทะลุทะลวง ตอนนี้มันออกมาสารพัดเลยครับ <laughs> เช่นเลยครับคู่แข่งของ DeepSeek ขณะเนี้ยคุณสุริยะคิดว่าคือใครครับ ซึ่งเป็น
โอ้เยอะแยะเลยครับ
Open Source เหมือนกันนะ
ครับ
ก็ Kimi AI ครับของจีนเหมือนกัน
เออ
นะครับ แล้วมันก็จะมีไอ้เป็นลักษณะแบบนี้ออกมา ผมว่าอาจจะเป็น10เป็นร้อยเป็นพันในอนาคตอันไม่ไกลนี้นะครับนะ แล้วลองนึกภาพดูดิครับว่า ถ้าระบบของไอ้แพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ ของไอ chatbot ทั้งหลายของจีนเนี่ยมันบุกทั่วโลกออกมาเป็นลักษณะแบบดาวกระจายกระจายไปทั่วโลกนี่นะครับลองนึกภาพดูดิครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตามมานะครับนะแน่นอนเลยมันก็ทำให้จีนสามารถขยายบทบาทของเวทีพหุภาคีก็คือหลายๆประเทศมาร่วมมือกันขยายบทบาทของบรรดาชาติกำลังพัฒนาทั้งหลายเพราะว่าชาติพัฒนาทั้งหลายเนี่ยเป็นครับคุณจะไปดูถูกดูแคลนว่าเขาด้อยกว่าชาติตะวันตกหรือว่าชาติตะวันออกที่พัฒนาแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็มีบุคคลที่เป็นทั้งสตาร์ทอัพเป็นทั้ง talent มีทั้งมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยเขาก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้ด้อยกว่าใครในโลกนะครับเพียงแต่ว่าของเขาอาจจะไม่ได้มีชื่อมากกับเหมือนกับบรรดามหาวิทยาลัยใน Ivy League อะไรทั้งหลายของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเองนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้อาจารย์จากมหาลัยไอวี่ลีกก็มาอยู่ใน มหาวิทยาลัยของจีนนี่เยอะแยะเลยครับอาจารย์เดี๋ยวนี้
นะครับใช่ครับครับฉะนั้นเมื่อปีนี้เองครับเขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ย ต้องเป็นไงครับเปิดตัวอย่างรุนแรงอย่างมากมายอย่างที่ผมกล่าวถึงนะฮะเพราะว่าไอ้ Human Robot เนี่ยมันจะเป็นตัวทำเงินนะครับตัวสร้างพันธมิตรตัวสร้างเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้ไอ้เรื่องของไอ้บทบาทของไอ้เครือข่าย network แบบใช้ฟรี โหลดฟรีใช้ฟรีนะครับแล้วก็พัฒนาฟรีอย่าง Open Source ทั้งหลายนะซึ่งจะดาหน้าออกมา เป็นหน้ากระดานไม่รู้ไม่ใช่เรียงหนึ่งนะไม่รู้เรียงเท่าไหร่นะออกมาอย่างต่อเนื่องมากมายนะก็ไม่ขาดสายนี่นะฮะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ จีนก็บอกว่า robot ตัวเดียวไม่พอ ไม่ต้องมีรถยนต์ด้วยนะครับก็คือรถยนต์ EV อัตโนมัติ
อืม
นะครับ Automatic Driving การขับขี่อัตโนมัตินี่นะฮะ ซึ่งมันก็คือ robot ที่มันวิ่งได้บนถนนน่ะเราดูให้ดีนี่แหละครับนะมันก็ไอรถยนต์ขับขี่อัตโนมัติมันก็คือ
อืม
robot รูปแบบหนึ่งใช่ไหมนะ
ครับ
ซึ่งถ้าคุณไปเชื่อมกับไอ้กรณีของไอ้ chatbot แบบ DeepSeek แบบอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็จะยิ่งฉลาดยิ่งพัฒนาทุกเมื่อเชื่อวันใช่ไหมครับ แล้วมันก็สามารถ generate ข้อมูลเองอะไรต่างๆได้เองนะครับ ตามเทคโนโลยีของไอ้ generative AI ใช่ไหมที่มันใช้ไอ้ large language model นี่นะครับนะครับเห็นไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้รถยนต์ของจีนเนี่ยมันก็ไม่ได้เฉพาะมี BYD นะครับไอ้ค่าย EV เนี่ยนะครับโอ้โหตอนนี้มันดาหน้ามันไม่รู้ต้องกี่ค่ายแล้วก็เริ่มมีกำไรตอนนั้นที่ขาดทุนมาตลอดนะฮะและบางค่ายเนี่ยก็ได้หัวเว่ยเข้าไปร่วมทุนด้วยต่างๆด้วยใช่ไหมครับนะบางค่าย <laughs> ลีออโต้ทั้งหลายนี่นะครับก็ผลิตรถยนต์ราคาแพงนะฮะราคาตั้งแต่ประมาณสักคันหนึ่งประมาณสัก นะครับ300,000 หยวน 500,000 หยวนขึ้นไปนี่นะครับนะ ก็ขายได้ปีหนึ่งต้องคาดว่าปีที่แล้วขายได้ต้อง 500,000 คันเหล่านี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็มีไม่รู้อีกตั้งกี่ยี่ห้อต่อกี่ยี่ห้อที่กำลังดาหน้าออกมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่จีนให้ความสำคัญ อย่างที่คุณจะละเลยไม่ได้นะครับ คือถ้าคุณต้องการให้ robot humanoid ของคุณก็ดีหรือว่ารถยนต์อัตโนมัติของคุณเนี่ย ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นนะครับก็คือเลยครับ คุณจะต้องโปรโมทคำว่า AIGC ครับ AIGC นี่คืออะไรครับอะไรครับคุณสุญญครับ
อ๋อคืออะไรครับ
AIGC ก็คือ Artificial Intelligence Generated Content นะ
อ๋อครับ
ก็คือไอ้ข้อมูลเนื้อหาสาระของข้อมูลที่มัน generate ออกมาจาก AI นี่นะครับนะซึ่งมันจะต้องอะไรครับ มันจะต้องมีความถูกต้องแม่นยำนะมันจะต้องมี ไม่ใช่เป็นของปลอมเป็น fake news ใช่ไหมครับนะ
ครับ
เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเผื่อข้อมูลของคุณตามที่ต่างๆที่ไอตัว GAI มันนำมา generate ต่อเนี่ยนะครับมันเป็นของไม่จริงเป็นของปลอมของที่เป็นข้อความเท็จอะไรทั้งหลาย ซึ่งมันมักจะเกิดขึ้นมากมายในประเทศ ที่เปิดตัวทั้งหลายนี่นะครับนะ
ครับ
และเป็นไงครับ garbage in มันก็ garbage out ใช่ไหม
ครับ
คุณเอาขยะเข้าไปคุณก็เอาขยะออกมานะครับนะและคราวนี้เป็นไงครับคราวนี้ไอ้
<laughs> ขยะเข้ามาก็ขยะออกไป อืม
robot humanoid ของคุณเป็นไงครับ มันก็จะโกหกเป็นไฟเองครับนะ
อ่า
แทนที่มันจะสามารถสังเคราะห์แล้วก็พูด อะไรตามความเป็นจริงได้ใช่ไหมครับทีนี้จีนก็เลยชูไอ้เรื่องนี้ว่าต่อไปเนี่ยไอ้คำว่า
ครับ
AIGC นะครับ AI generated content เนี่ยจะต้องมีความถูกต้องมีความแม่นยำต้องเข้ามาสอดส่องดูแลให้ดีนะครับไม่ใช่ประเภทว่าใครจะ ทำอะไรขึ้นมาแล้วจะปล่อยข้อมูลข่าวสารออกมายังไงก็ได้อย่างประเทศเสรีประเทศเปิดกว้างทั่วๆไป ซึ่งมันก็สร้างความปวดหัวให้แก่ผู้คนเยอะแยะมากมายอย่างที่เห็นอยู่นะครับนะฉะนั้นก็กล่าวได้เลยนะครับว่าจีนก็จะชูว่าเลยครับ AI governance ก็คือธรรมาภิบาลว่าเรื่อง AI นะครับก็คือ AI จะต้องโปร่งใสจะต้องถูกต้องนะฮะจะต้อง ได้รับการตรวจสอบนะฮะก็คือจะต้องมีอะไรครับต้องมีคำว่า accountability แล้วก็จะต้องมีคำว่า นะครับมีคำว่า creditability นะก็คือตรวจสอบแล้วเนี่ยถ้าคุณถูกต้องคุณก็ได้รับรางวัลนะต้องมีคำว่า transparency มีความว่าความโปร่งใสเข้ามาเป็นตัวกำกับด้วยอะไรต่างๆด้วยนะครับนะฉะนั้นก็กล่าวเลยว่าถึงเวลาแล้วที่จีนจะเปิดเกมรุกนะว่าด้วยที่อย่างน้อยอีก2ตัวนะครับนะก็คือ humanoid robot กับ เรื่องของไอ้รถยนต์ EV ที่เป็น automatic driving ที่จะออกมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ อย่างไม่ขาดสายนี่นะครับโดยมีความถูกต้องแม่นยำนะครับของข้อมูลข่าวสารเนี่ยซึ่งรัฐบาลจีนได้พยายาม สร้างความร่วมมือกับบริษัทเอกชนทั้งหลายกับธุรกิจทั้งหลายภาครัฐทั้งหลายนี่นะฮะว่าให้มาช่วยกันทำและจีนก็อาจจะสร้างความร่วมมือไปทั่วโลกด้วยว่าขอให้คุณมีคำว่าอะไรครับขอให้คุณมีคำว่า IT governance ก็คือธรรมาภิบาลว่าด้วยเรื่องของระบบ IT นะแต่ความร่วมมือนั้นก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นได้รับประโยชน์ร่วมกันเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ